สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ปาปีเด็กกับมามีเฒ่า รอลุ้น ลุ้นอะไรจ๊ะลุ้นอะไรไม่ทราบ ลุ้นอะไรกัน ทำไมต้องไปเรียกเขาว่าปาปีเด็กกับมามีเฒ่าเออไม่เข้าใจมาเดี๋ยวจะมาเคลียร์กันนะครับคือประเด็นมันอยู่ที่ว่ามีเพจเพจหนึ่งอ่าเขาก็เหมือนกับว่าใช้คำ พูดอ่ะเป็นคอมเมนต์ละกันเป็นคอมเมนต์ที่ออกมาจากสมองของเขาอะเนาะกลั่นกรองมาเรียบร้อยเลยแล้วก็มั่นใจที่จะเอารูปของศิลปินเนี่ยมาลงก็คือเอารูปของแพรวพราวกับซันอะมาลงใครดูเขาก็รู้เป็นแพรวพราวกับซันนะเพราะไม่มีเซ็นเซอร์ <laughs> นะครับ ดูชุด ที่ใส่แต่ละชุดสิยังกับคนท้องห้า week อันนี้อดิวไม่ได้พูดนะแต่ว่าเพจเพจเนี่ยเขาพูด เอาอะไรมาท้องก่อนเขาก็ประกาศในรายการแล้วว่าเขาไม่ได้ท้อง ไอ้เรื่องท้องเนี่ยมันเป็นเรื่องปิดบังไม่ได้หรอกเดี๋ยวถ้าเขาท้องเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ต้องบอกทุกคน เป็นธรรมดาเพราะ เนี่ยที่เรา ทำข่าวที่เรา ทำรีเสิร์ชกันเนี่ยเขาคือคนของสาธารณชน ฉะนั้นเขาไม่โกหกหรอกใจเย็นๆนะเขาไม่ได้ชั่วร้ายขนาดนั้นเรายิ่งแพรวๆเนี่ยเป็นคนที่ตรงๆซะด้วยซ้ำนะครับมีอะไรเขาก็เปิดเผยนะจะคบน้องซันเขาก็เปิดเผยนะครับจริงๆเขาอยากจะบอกมาตั้งนานแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าเขาก็ต้องดูเชิงก่อนแล้วก็ทดสอบผู้ชายแล้วก็ผู้ชายก็เหมือนกับให้เกียรติผู้หญิงแล้วด้วยความที่ว่าคนสองคนเวลาคบกันอ่ะมันจะมีในเรื่องของ ปัญหาส่วนตัวเรื่องส่วนตัวนะครับเพราะว่าเวลาเขารักกันคบกันเนี่ยเขาไม่ได้ไปคบ บนความเดือดร้อนของใครเนาะ เนี่ยเราเพจเพจนี้ก็ โพสต์ ว่าดูชุดที่ใส่แต่ละชุดสี่ยังกับคนท้องห้าเดือนโอ้โหห้าสัปดาห์ห้าวีคใช่ไหมฮะเออ นะครับมันเดือนวีคสัปดาห์เนาะห้าสัปดาห์ มันขนาดนั้นเลยเหรอมันต้องมีประเด็นทุกวันเลยใช่ไหมหรือยังไงครับเออแล้วก็ มาบอกว่าลูกเพจ อย่าเพิ่งงงนะ เอออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคนที่เป็นลูกเพจเนี่ย มาคอมเมนต์แรงมากแต่ละคนนะอ่ะจะยกตัวอย่างให้ฟังคอมเมนต์ถึงแพรวๆนะครับ อย่าว่ามามิมามิไม่ได้อึเฉยๆโอ้โหแรงนะครับอย่าว่ามิแพรวๆนะคะมีแค่อยากใส่ในเวอร์ชั่นน่ารักอย่าว่ามิเลย โอ้โหท้องเนี่ยลูกสองคนยังดูไม่คุ้มเลยนะ เอาอะไรมาท้องท้องไม่ออกเลยไม่ออกจริงๆเสียงสูงนะครับเออก็เหน็บกันไปประชดประชันกันไปไม่จบไม่สิ้น นะซึ่ง ลามปามไปอีกนะครับในเรื่องของไปแซวเขาปาปีเด็กกับมามีเฒ่า รอลุ้นต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรนะครับมันมีจบด้วยเหรอหรือยังไง จะจบไม่จบเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของคุณนะเป็นปัญหาของเขานะครับแล้วเอาอะไรมาตัดสินว่าเขาจะจบไม่จบ หรืออย่างไร อันนี้งง งงเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเออจะต้องด่าเขาทุก อี พี ด่าเขาทุกสิ่งทุกอย่างทุกความเคลื่อนไหวของศิลปินเลยเหรอหรือไง อันนี้ก็ต้องแสดงความดีใจกับแพรวๆเนาะยิ่งคุณตกเป็นเหยื่อของเพจที่ไม่ดีแล้วเนี่ยคุณไปสร้าง engagement ให้กับศิลปินเยอะเลยนะครับแล้วคุณก็ยังสร้างให้เขาเนี่ยมีกระแสที่ดีมีแต่คนสงสารเขายิ่งคุณไปด่าเขาเนี่ยคนก็สงสารเขาเยอะ ถูกไหมงานจ้าง ก็เข้าไปหาเขาเพราะว่าเขากลายเป็นผู้ถูกกระทำเพราะว่าเขาไม่ได้ออกมาดิ้นหรือออกมาว่าคุณเลยมีแต่คุณนั่นแหละรวมตัวกันแล้วก็ไปด่าเขาไปว่าเขานะมันมาจากเพจเพจหนึ่งที่เป็นก่อกบฏทางความคิดคือเอาเพจ เพจเนี้ยมาแล้วก็มาคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์บางคน ดูเพจเพจหนึ่งแล้วสนใจมากๆเลยให้ความสำคัญมากๆอยู่ฝั่งทางฝั่งนู้นก็โจมตีฝั่งนี้นะครับมีเพจเพจหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุดถ้าเพจเพจนี้ดีนะครับทำให้คนสมานฉันท์กันรักกันมันก็ดีกันไปเพราะมันจะมีกลุ่มที่สมานฉันท์กลุ่มที่อยากให้มันแบบจบลงแบบสันติโดยที่ฝ่ายชายอดีตสามีเก่าแยกออกไปแล้วเหลือแต่ฝั่งทางนี้อ่ะมีลูกสองคนซึ่งเขาก็เข้าใจกันเขาก็แบ่งกันเอาไปเลี้ยงดูนะครับนะแต่ที่มันไม่จบคือมันเป็นอะไรที่ลามปามนะครับลามปามไม่เลิกนะเซลปาปี้เด็กกับมามีเท่าเออเขาก็ไม่ได้เท่าขนาดนั้นนะอายุแพรวๆในรุ่นเดียวกับแอดดิวเลยนะครับสามสิบเจ็ด รอลุ้นอะไรกันไม่ทราบนะเออรอลุ้นอะไรกันแล้วก็มีแซวกันเกิดขึ้นอีกเต็มไปหมดเลยทรงผมทรงนี้ตั้งแต่ไปออกรายการสงสัยยังไม่ทันได้สระผม คงชอบมากคงคิดว่าสวยสุดละคงไม่กล้าสระเห็นไหมไปบูลลี่ทรงผมเขาอีกนะครับเออ มีเยอะนะฮะเยอะมากๆเลย นะนางตั้งใจใส่เพื่อให้เป็นประเด็นแผนของนางนะครับอ๋อประมาณว่าธุรกิจใช่ไหมฮะก็ต้องมีแบบว่าวางแผนนิดนึงให้เป็นกระแสดราม่าใช่ไหมครับอืมก็ มันก็เรื่องของเขาหรือเปล่านะเขาจะใส่ชุดสวยๆเฮ้ยวันนี้เจอชุดสีขาวสวยจังเลยวันนี้เจอสีชมพูเอาไงเอาไงดีเขาปรึกษาแฟนเขาหรือเปล่าเออแฟนเขาโอเค say yes เขาก็ใส่นะในเมื่อใส่แล้วเขา มั่นใจว่าสวยเขาก็ใส่เขามีความสุขในการใส่เขาก็ใส่ เขาไม่ได้ไปขอความเห็นหรือความร่วมมือจาก เหล่าอวตารหรือแฟนคลับกลุ่มไหนก็ตามแต่ที่เข้ามาคอมเมนต์แซะเขาเนี่ยมาว่าเขาเนี่ย ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับตัวเขาเลยนะครับแพรวพราวเขาไม่สนใจเขาก็ใส่เสื้อของเขาที่เขาคิดว่าใส่แล้วสวยถูกไหม เออแล้วก็จะมาคอมมงคอมเมนต์นะฮะมากล่าวว่ากูสงสารเด็กน้อยนาริตะโตเกียวเด้ถ้าท้องอีหลีเอาไปสงสารทำไมล่ะก็ลูกเขาเนาะเขาจะมีใหม่จากผัวใหม่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับถูกไหม จริงๆสมัยนี้ไอ้ดูอยากจะบอกนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอายุมากกว่าอายุน้อยกว่าส่วนมากคนที่เป็น คู่กันเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย อายุไม่สำคัญนะครับ นะอายุไม่ได้สำคัญเลยเพราะว่าเราก็ต้องอยู่กันแบบเข้าใจจริงหรือเปล่า ความเตี้ยความสูงอายุอันนี้มันเป็นเรื่องของเพศสภาพเรื่องเรื่องของอ่า สรีระทางด้านร่างกายอะไรอย่างเงี้ยบางคนคบคนอ้วนบางคนคบคนผอมบางคน อ ชอบแบบสบายๆอยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่ต้องอะไรมากอายุไม่สำคัญ อย่างน้องซันเนี่ยเขาก็เป็นลิเกได้มีความสามารถร้องหมอลำก็ฝึกฝนก็จะเก่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็น คนที่สามารถสร้างกระแสให้กับวงได้ในเรื่องของการที่ทุกคนจับตามองจากคนที่เล่นช่องมากสีมาประกวดไมค์ทองคำมาเป็นลิเกมาเล่นกับแพรวพราวเป็นพระเอกนางเอกซึ่งมัน ก็ตอบโจทย์ในวงการของหมอลำเพราะมีหลายคนบอกว่าหมอลำเนี่ย ไม่เหมาะกับเอาลิเกมาเล่นซึ่งมันก็เป็นความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะเป็นความชอบของใครของมันนะครับเอออันนี้เราเราแยกออกจากกันเนาะในเรื่องของการแสดงเรื่องของความชอบเนาะอ่ะย้อนกลับมาที่ ปาปี๊เด็กอ่ากลับมามีเท่าแล้วนะ <laughs> ย้อนกลับมาก่อน ย้อนกลับมานิดนึงนะครับนิดนึงนะต้องบอกก่อนเลยว่า อ่าบางคนเนี่ยเขาไม่จบง่ายๆไงเขาก็เข้ามาคอมเมนต์แบบโอ้ยเดือดมากๆท่านผู้ชมเดือดจริงๆครับ กล่าวอีกว่าอาจจะแค่อิ่มความสุขจนล้นออกท้องอืมอันนี้คุณๆนะข้อความเนี่ย <laughs> นะอิ่มความสุขจนล้นออกท้อง บางคนก็บอกว่าน่าจะท้องแหละอ่ะถ้าน่าจะท้องก็เป็นข่าวดีสิครับเป็นข่าวดีที่ผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย มีความรักกันแล้วก็ก่อกำเนิดเกิดบุตรขึ้นมาอีกหนึ่งคนก็เป็น น้องของนาริตะกับโตเกียวใช่ไหมฮะ นาริตะกับโตเกียวก็จะได้มีน้องเพิ่มอืมอันนี้คิดในแง่ดีนะครับเราไม่ใส่ร้ายใครนะเราไม่ คิดในแง่ลบเพราะว่าอะไรที่ มันอยู่ในท้องเนี่ยอย่างเด็กเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็คือความ รักของพ่อกับแม่ที่ทำให้เกิดเด็กออกมาเมื่อเด็กออกมาลืมตาดูโลกเนี่ย นะครับ เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ถูกไหม ไม่ใช่ไปห้ามเด็กให้เกิดมาเด็กเกิดมาจากท้องแม่ มีปฏิสัมพันธ์กับพ่อพอเด็กออกมาแล้วยังไงครับ ก็ต้องอยู่กับปัจจุบันก็ต้องเลี้ยงดูกันต่อไปเพราะว่านี่คือลูกถูกไหมจะไปดราม่าอะไรกับเขามองความเป็นจริงสิอย่าไปเอาอดีตมาฉุดรั้งการเจริญเติบโตของมนุษย์สินะครับ อย่ามองอดีตสิเราต้องมองสิ่งที่อยู่ณปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ย อดีตสามีคนเก่าเขาก็ ไม่สามารถกลับมายูเทิร์นกับ แพรวพราวได้แล้ว เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปถูกไหมแพรวพราวจะมีความรักสักกี่คนมันก็เรื่องของเขาเขารักใครมันก็ไม่ได้ทำให้พวกเราเดือดร้อนหรือเปล่า ไม่ได้ทำให้พวกเราเนี่ยหนักหัวหรือเปล่า เออแต่ละคนก็แบบจริงจังมากๆเลยแบบคือจะไม่เห็นด้วยอย่างเดียวอะจะไม่อะไรกับแพรวพราวอะไม่เห็นด้วยสักอย่างนะให้นางเคลื่อนไหวไปนู่นไปนี่ทำอะไรเป็นกระแสไปหมด เออเห็นไหมเหมือนจะหน้าท้องออกเลย ชอบให้มีประเด็นอยู่เรื่อยเดี๋ยวคนทั้งโลกจะลืมนางอ่าประมาณว่าหาว่านางสร้างกระแส นะกลัวคนลืมกลัวไม่ได้อยู่ในซีนหรือเปล่าครับหรือยังไงเนี่ยก็ว่ากันไปความคิดคนอ่ะเนาะเออผู้จัดการบอกนางบัวตมเป็นประจำเดือนวันแรกท้องก็เลยป่องป่องอันนี้อดิวไม่ค่อยสันทัดนะครับเพราะไม่รู้ว่าเออมันเกิดจากอะไรกันแน่เพราะว่าเที่ยวเท่าที่มองดูนะมันก็ไม่ได้โตขนาดนั้นมันเป็นเรื่องของเหมือนกับผู้หญิงที่มีพุงหมาน้อยอะครับแปลว่ามันก็จะ ออกนิดนึงอย่างเงี้ยพอเราใส่เสื้อผ้าฟูๆพองๆอ่ะมันก็เหมือนกับใส่ชุดคลุมท้องใช่ไหมครับหรือยังไงแต่ก็ไม่ได้ฟันธงว่าเขาท้องนะเพราะว่าเออเราก็เชื่อในสิ่งที่เขาพูดในรายการว่าเขาไม่ได้ท้องนะครับเอ่อถ้าท้องก็คงจะบอกเองเพราะว่าอย่างแพรวพราวเนี่ยด่าเขาขนาดนั้นเนี่ยว่าเขาขนาดนั้นเนี่ยเขาคงจะไม่มีอะไรจะเสียละนะเขาคงจะทำอะไรแบบมั่นใจไปเลยสุดโต่งไปเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ค่ากับคนที่คิดร้ายกับเขาอันนี้จริงไหม เออก็จริงนะคนที่คิดลบคนที่แซะเขาเนี่ยนะพวกนี้ก็จะแบบ ไม่มีความสุขหรอก เนี่ยชอบกัดแต่คนอื่นไม่ดูตัวเองนะเขาทำอะไรก็ผิดไปหมดซะทุกอย่างพอเขาพูดบ้างกับรับไม่ได้กันเห็นไหมก็มีคนที่เห็นใจนางนะอ่ายังก็ชุดคลุมแก้หมันแล้วบออ่าแก้หมันเออไอเรื่องแก้หมันเนี่ยอันนี้สงสัยอย่างหนึ่งคือถ้าแก้หมันได้แล้วเนี่ยคือสามารถ ท้องเบบีได้เลยใช่ไหมครับอันนี้ไม่รู้จริงๆต้องขอพูดนะใครรู้ก็ช่วยบอกที นะครับอ่านับไปอีกเจ็ดเดือนอ่าเอาโหอันนี้คือเขาเขารอกันเลยนะเขานับเดือนกันเลยใช่ไหมครับตอนนี้นะเออแพรวๆยังไงดี <laughs> อ่ะอย่าไปอยากนำขาวมีผัวก็สิมีลูกผิดตรงไหนนะอย่าไปเผือกเรื่องของ คน ที่กำลังจะท้องเห็นไหม หลายคนเนี่ยเข้ามาแสดงความเห็นต่างกันนะอันนี้ก็บอกว่าไปเผือกอะไรเรื่องของเขาแอปแออ่า เขาอาจจะถือเคล็ดเลยยังไม่บอกอาจจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนตอนเซอร์ไพรส์อ่าที่ซันขอแต่งงานหรือเปล่าเพราะว่า องค์กรนี้ชอบเซอร์ไพรส์ไปออกทุกรายการคุยแซบหน้าท้องป่องเวอร์โอ้ขนาดเลยเหรอครับป่องมากๆเลยเหรอ ไม่ขนาดนั้น บางทีก็เวอร์เกินไปนะครับ หลายคนก็ เข้ามาเนาะคอมเมนต์แล้วคำนี้ตั้งแต่เพจเคยมาโพสต์ว่ามีข่าวว่านางท้องห้า week อ่าห้าสัปดาห์นะครับเราเชื่อนะตอนนั้นเพราะถ้าคนไม่ท้องเอาจริงๆไม่รีบแต่งขนาดนี้อีกไม่นานนางมาโพสต์รูปภาพอัลตราซาวด์เด็กแน่นอนดูแค่นี้ก่อนหน้านี้นางแรงและปิดกั้นพ่อเด็กทุกๆอย่างพอมาวันนี้นางโพสต์รูปและคลิปของลูกๆไปกินข้าวฉ่ำกับพ่อใหม่ คงคิดได้เพราะนางกำลังจะเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี น้ำหมากแน่นอนนะครับเออ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นฝั่งฝั่งทางนู้นฝั่งทางนี้นะครับทุกคนก็มี คนที่มีอายุเหมือนกันหมดนะครับฝั่งพ่อบิ๊กก็มี เอฟ ซี อายุมากอายุมีแล้วมีแล้วอะไรประมาณนี้นะอายุเยอะแล้วอ่ะเออส่วนทางนี้ก็มีอายุเหมือนกันเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่เขาก็ให้กำลังใจกันนะเราอย่าไป พูดว่าเกี่ยวกับเรื่องของ เอฟ ซี นะครับบางคนเขาก็ โตมาไม่เหมือนกันนะความคิดความอ่านแล้วก็ทัศนคติไม่เหมือนกัน ปากนางเชื่อถือไม่ได้สักอย่างมีแต่โกหกตอแหลไปทั่วดูทรงแล้วพูดความจริงไม่ได้เลยถ้าไม่รวยคิดเหรอผู้ชายคนนี้จะมาเอาหาที่เปมานานแล้วแต่ยังไม่เจอคราวนี้เจอแล้วรวยซะด้วยแต่งงานก็เงินตัวเองรถก็ซื้อให้ฟรีทุกอย่างไม่เอาก็โง่แล้วอยากได้อะไร ขอให้บอกนะครับอ่าหลงแมงดาเห็นไหมฮะดูแต่ละคนดิฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์สักพักประกาศแน่อัลตราซาวด์พร้อมอืมนะครับรู้ดีแทนเขาหมดเลยนะ <laughs> จะบอกไงดีจะบอกว่าเอ่อเรื่องบางเรื่องเราก็เบาลงก็เบาได้เบาเลยเนาะไม่ต้องไปอะไรมากมายกับเขาเพราะ สิ่งที่ผ่านมาเรารู้ที่สุดที่สนใจที่สุดก็คือเรื่องของผลงานนะครับผลงานเนี่ยสำคัญมากๆในในการดูศิลปินเนี่ยเราดูเราเสพผลงานของเขามีความสุขอย่าไป ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวเขาบางคนก็บอกนะครับว่า ไม่ขอติดตามเรื่อง ส่วนตัวนะ แต่ขอติดตามเรื่อง ผลงานบางคนก็บอกขอติดตามเรื่องผลงานไม่ขอติดตามเรื่องส่วนตัวก็ว่ากันไป น่าจะท้องเพราะรีบแต่งเหลือเกินอ่ะบางท่านก็เข้ามานะครับเลื่อนไปใสก็เพราะนายเด้งอ่ะซี่กันอะไรกับท้องตัวสูเรื่องธรรมชาติกาแฟไม่ได้ช่วยอะไรเลยดีทงดีท็อกไม่ได้ให้อะไรตรงนี้เลยอย่าไปซื้อมันนะครับโอ้โหแต่ละคนนะเดือดสุดๆเลยแค่กาแฟดีท็อกยังไม่ทำงานเลยนะปกติจะ ไม่ใส่ชุดสไตล์นี้อ่า เนี่ยเขาเรียกว่าสายจับผิดสายสืบอ่าคนนั้นนักสืบเยอะไปหมดเลยชุดมันพองๆเฉยๆแม่อ่าของแท้ มองสองแง่สร้างกระแสสร้างข่าวว่าท้องจริงหรือเปล่าแล้วก็คุมชุดให้ดูเหมือนกับเป็นการสร้าง กระแสในตัวเองขึ้นมานะครับคนนะไม่ใช่ไฟฟ้านะมาสร้างกระแสอะไรเอออีกหน่อยก็คลอดก่อนกำหนดอ่ะมันก็เรื่องของเขาอะเออคนที่มาเม้นมาว่าเขาเนี่ยถามหน่อยทำชีวิตตัวเองดีหรือยังนะไปว่าเขาเอาเวลาไปทำอะไรมันมีประโยชน์ไหมทำให้มันแบบหาเงินได้เยอะเก็บเงินดีกว่าไหมนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็ไม่สนใจหรอกเพราะเขาโดนด่ามาเยอะนะรุ่นอย่างแพรวพราวเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นอึดถึกทนนะ อึดถึกทนเลยรุ่นนี้คือไม่สนใจแล้วมั่นใจอย่างเดียวจบอ่ะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับรู้สึกว่าคนจะด่านางเยอะมากนะด่าไม่หยุดเลยก็งงเหมือนกันว่าสังคมเป็นอะไรกันนะป่วยกันไปหมดแล้วหรอหรือไงเหตุผลไม่มีเลยใช้แต่ความรู้สึกของตัวเองเอาแต่ใจล้วนๆโลกหมุนรอบตัวเองประเภทนี้นะครับอ่ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ